มาถึงกิจกรรมใหม่ของเดือนตุลาคมนะครับ ก็คือการตีมอนกับบอสเพื่อเอาชุดกาชานะครับ <laughs> แต่บอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้ทุกคนนะ มันก็เหมือนเดือนที่ผ่านๆมานะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ใครได้ก็ขิงกันไปนะฮะ เออ ส่วนเดือนตุลาครับ มันต้องให้ตีตัวไหนบ้าง ทำยังไงบ้าง ก็รอไปฟังคลิปนี้กันดูแล้วกันครับ ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ โอเคครับ ให้เพื่อนๆมาที่เมือง Flower Street นะครับ อ่า ก็คือแถวๆเมืองลั่วหยางนั่นแหละนะฮะ กิจกรรมนี้นะครับ ก็จัดตั้งแต่บ่ายสี่โมงนะครับ ถึงเที่ยงคืนนะ จัดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ของเดือนตุลาคมนะครับ วันนี้ก็เริ่มเป็นวันแรกนะครับ ที่มันให้ตีก็คือไอ้เข้นะครับ แล้วก็หมาไฮยีน่านะครับ แต่อย่างแรกครับที่เข้ามาเมืองนี้แล้วนะครับ มันจะให้เราตีหมาไฮยีน่าก่อน สาม ตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหม ฆ่าให้ครบ สาม ตัวนะครับ เราก็กดติ๊กไปเลยครับ หมาไฮยีน่า สาม ตัว นะครับ อ่า พอตีครบแล้วก็ไปส่ง quest ชมพูได้เลยนะครับ พอไปส่งแล้วเนี่ย มันก็จะให้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ ของ อ่า กิจหกสิบแปด แมวนั่นแหละนะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นของแลกต่างๆนะครับ หลังจากนั้นครับ ใครอยากตีต่อให้ครบ หนึ่งพัน เนี่ยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครครบแล้วนะครับ ซันก็แนะนำว่าให้ตี อี เค ต่อได้เลยนะครับ ไอ เค เนี่ยมันจะ drop เป็นกล่องสีเงินครับ อืม กล่องสีเงินนะ สูงสุดน่าจะเป็นหินออฟแมวนะ แต่ซันได้ไปเหรียญโกโมลาคอยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นะฮะ และตัวสุดท้ายครับ ก็คือตีบอสพีโอนี่นั่นเองครับ บอสพีโอนี่เนี่ย สิ่งที่มันจะ drop ก็คือ ในส่วนของกล่องทองครับ กล่องทองก็คือกล่อง rune นั่นแหละนะฮะ อยากได้ rune S rune ดาว rune ทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า เนี่ยซันได้กล่องมาแล้วนะครับ เนี่ยกล่องทองเป็นกล่อง rune นะ แต่สิ่งที่ได้คือ มา rune ฟ้านะครับ rune ดาว rune ทองไม่ออกเลยนะครับ พอตีไปสักพักแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ ทั้งสามตัวมันก็จะให้เค้กมาสูงสุดวันละ หนึ่งพัน อันนะครับ สามารถเอาไปแลกเป็นกล่องชมพูครับ กล่องชมพูเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับชุดแฟร์แล้วก็หมวกแฟร์นะครับ ส่วนพีโอนี่เนี่ยเวลาตายมันก็ drop เป็นกล่องชมพูให้เหมือนกันนะ คราวนี้เรามาดูนี่ดีกว่าครับว่าไอตราที่มันให้มาหลังจากที่เราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปเนี่ยมันแลกอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ เก็บ อี เอ็กซ์ พี เพื่อผ่านไป เลเวล ห้าสิบ นะครับ คือสูงสุดนะ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่แถวที่สามครับ มันก็จะบอกนะว่าแลกอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกก็คือเนี่ย ชุดแฟร์เลยนะครับ ห้าสิบตรานะ แต่ว่าชุดแฟร์ก็ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ได้เป็นปลดเฉยๆนะครับ เป็นชุดแถมฟรีนะ แล้วก็นี้เป็นตั๋วบวกสิบนะครับ เลือกชิ้นได้นะ อยากได้ชิ้นไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าเป็นของโบราณนะ อันนี้เป็นตั๋วออฟแมวครับ เลือกได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกาชานะครับ ที่หาได้ง่ายๆนะฮะ จากกิจกรรมทั่วไปนะครับ ถ้าใครทำครบมาแล้วก็น่าจะครบ ส่วนพวกรูนก็น่าแลกนะครับ ตั๋วลุงก็น่าแลกนะครับ การ์ดก็น่าแลก ตั๋วกาชาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีฟ้า สีเหลืองนะครับ ก็ถ้าใครขาดอันไหนหรือว่าเดือนนี้ยังสุ่มอันไหนไม่ได้นะครับ ก็แลกๆกันไป ส่วนใครยังไม่เติม หกสิบแปด แมวนะครับ ซันก็แนะนำว่า เอ่อ เติมร้านเปทูวินก็ได้ครับ อืม แค่ หกสิบแปด แมวไม่กี่บาทนะครับ ยังไงลองติดต่อแอดมินดูนะ ไปแล้ว